สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาท วันนี้เอาคลิปรีวิวสั้นๆของกบไสไม้เบอร์หก มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมนะ ตัวนี้เป็นกบไสไม้เบอร์หก รุ่น เอ็ม ศูนย์ หก ทำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมายเลข หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบหก มีหลังอ่อนนะฮะ เบอร์หกจะมีจะมีหลังอ่อน เบอร์ห้าจะไม่มีหลังอ่อนนะฮะ เบอร์ห้าจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือเบอร์ห้าฮะ นี่คือเบอร์หกฮะ ตัวนี้เป็นกบที่เหมาะสำหรับงานเก็บมุมเก็บขอบนะฮะ เก็บขอบก็คือเก็บขอบโค้งแบบนี้นะฮะ หรือเหลาโค้งแบบนี้นะ ได้นิดหน่อยนะฮะ ได้นิดหน่อย เก็บโค้ง เก็บเหลี่ยม เก็บมุมเล็กๆนะฮะ เดี๋ยวจะมา ใส่ให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมนะ ตอนนี้เป็นไม้ประดู่นะฮะ เป็นไม้ประดู่มารีวิวให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกัน ตัวนี้ จะเป็นการใส่ขื่อทองเหลืองแล้วก็ งัดให้แน่นด้วยเกลียวนะฮะ ตัวนี้เป็นเกลียว เอ็ม สิบ นะฮะ แต่ว่าเป็นเกลียวหุ่น เป็นเกลียวหุ่นนะฮะ ใช้ดอกสิบมิลในการเจาะหรือดอกแปดมิลก็ได้ฮะ แล้วก็ทำเกลียวขึ้นมา ตัวนี้เป็นใบงานสร้างเหล็ก เอส เค ห้า นะฮะ ทำการชุบแข็งคืนไฟให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการแต่งใบรับคมไปให้ด้วย ตัวนี้เป็น อี พี หนึ่งของไอ้หนูนี่นะฮะ นี่ผมยังไม่ได้ตั้งใบเลยนะ เดี๋ยวผมลองใส่ดูก่อน เอา ด้านซ้ายกินเยอะไปนิดนึง การปรับใบก็ ถ้าด้านซ้ายมันกินเยอะเราก็เคาะด้านซ้ายนะฮะ ก็มาใส่ด้านซ้ายดู สังเกตไหมฮะว่า มันจะกินบ้างไม่กินบ้าง เพราะว่าด้วยความเสมอของพื้นไม้มันไม่ได้ระนาบนะฮะ ถ้ามากินขวาดู ถ้ามันกินไม่เสมอกันอย่างนี้แสดงว่าใบมันมันได้แล้ว ให้เราเคาะลง มันจะก็จะกินเสมอกัน นี่ฮะ ถามว่าไอ้หนูนี่สามารถใส่ไม้ได้ใหญ่เท่ากับหน้ามันไหม ก็เต็มที่ก็ประมาณครึ่งใบฮะ ครึ่งใบของตัวนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าใหญ่กว่านั้นก็มันไม่เหมาะฮะ เพราะว่า รางมันสั้นแล้วเวลาใส่ไปมันจะกระโดดนะฮะ ต้องใช้กบที่ยาวขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นในการใช้งานก็ ต้อง เข้าใจลักษณะการทำงานของเครื่องมือด้วยนะฮะ แล้วก็ บางครั้ง เพื่อนสมาชิกอาจจะซื้อไปแล้วเอาไปใส่ ทำไมมันใส่ไม่ได้ กบ กบช่างนี้ทำไม่ได้ ใส่ ใส่ไม้ไม่ได้ ยิ่งมันใส่ได้นะฮะ เราต้องไปฝึกด้วยนะฮะ ต้องไปฝึกด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ฝึกมันก็จะใส่แบบผมไม่ได้นะฮะ เอาไปแล้วใส่เลยก็เป็นเรื่องแปลกอยู่นะฮะ ถ้าไม่มีพื้นฐานมาก่อนต้อง ต้องลองฝึกหัดในการใส่ก่อนนะฮะ ในที่นี้นี่ผมทำการแต่งคมรับใบไปให้ด้วยพร้อมใช้งานแล้วก็ ทดสอบจุดบกพร่องของกบแต่ละตัวไปให้ด้วยนะฮะ แก้ไขจุดบกพร่องด้วยไม่ใช่แค่ทดสอบเดียวแก้ไขให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ไม้ที่นำออกมาส่วนมากจะเป็นไม้เก่าไม่งั้นก็ไม้เสาบ้าน ไม่งั้นก็ไม้ใหม่ไปเลยแต่นี่เป็นไม้เก่านะฮะเป็นไม้เสารั้ว ไม้ประดู่แดงนะฮะลายจัดสวยมากเลย เดี๋ยวมาใส่ขอบ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเอาไม้ให้ดู เมื่อกี้ผมใส่ด้านนี้นะใส่ด้านขอบ เริ่มแรกนี่ปาดตรงนี้ ที่แรกมันเป็นมุมโค้งมันเป็นมุมโค้งผมก็เลยมาตัดให้มันเป็นมุมเหลี่ยม แล้วก็มากินด้านข้าง ตอนนี้เป็นไม้ประดู่นะฮะไม้ประดู่แดงเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละต้น เป็นไม้ใหม่นะฮะ เดี๋ยวมาใส่ด้านนี้ให้ดู เมื่อกี้เอาด้านนี้ละเดี๋ยวมาใส่ด้านนี้ให้ดูเดี๋ยวจะใส่เป็นเป็นสามเหลี่ยมนะฮะเป็นสามเหลี่ยม ไม่รู้ว่าจะได้สามเหลี่ยมแค่ไหนนะ ในการกินก็พยายามกินให้ทั่วหน้าใบนะฮะ ส่วนการกินทั่วหน้ายังไงก็ให้เพื่อนสมาชิกไปฝึกไปหัดเอานะ หรือว่าใครที่อยากใส่กบเป็นก็ ก็มีสอนนะฮะมาเรียนกับผมได้นะฮะถ้าดูคลิปไม่เข้าใจก็มาเรียนกับผมได้ มีแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะฮะทั้งกบไทยแล้วก็กบฝรั่ง ส่วนเวลาเรียนก็อยู่ที่ผู้เรียนฮะว่าจะ ใช้ทำความเข้าใจได้นานแค่ไหนนะใช้เวลาทำความเข้าใจนานแค่ไหน นะฮะ สามเหลี่ยม หน่อยๆ ตอนนี้ไม่เป็นเหลี่ยมเพราะว่าไม้หน้ามันไม่เท่ากัน ด้านนี้จะหนากว่า ด้านนี้จะบางกว่านะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เป็น อี พี แรกของไอ้หนูนี่นะฮะ เป็นกบเบอร์หกทำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมายเลข หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะฮะ เบอร์หกนะฮะ เบอร์หก ทำการแต่งใบรับคมไว้ให้พร้อมใช้งานนะฮะ จบด้วยหินเบอร์ หนึ่งพัน กริดนะฮะ หินสังเคราะห์เบอร์ หนึ่งพัน กริด ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่ ต้องการก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ใบหมดแล้ว แต่ไม่แน่ถ้าเกิดว่ามันสั่งเกิน สิบ คนขึ้นไปอย่างนี้ผมอาจจะสั่งทำใบเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ ตอนนี้ใบหมดแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าสั่งไว้ก่อนเป็นแบบ pre-order ก็ ก็ได้ฮะ ก็ได้ สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่สนใจ กบตัวนี้นะฮะ เบอร์ห้า หรือเบอร์ใดๆที่ผมได้ทำจำหน่ายนะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะฮะ หรือว่าการใช้งานกบแบบนี้ควรที่จะเอาเบอร์ไหนมาใช้ ก็ ก็ ก็แนะนำให้ได้ฮะ แนะนำให้ได้ จะได้ จะได้ถูกต้องตามคอนเซปต์ของงาน สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะช่วยกดไลค์นะฮะกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับงานไม้คนไม่เต็มบาทนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม